อ่าครับ ก็สวัสดีนะ วันนี้ว่าจะมาขาย ไอ ดี หลักนะครับ ขายนะ ไอ ดี นี้เลยนะครับ ว่าจะขายสัก เจ็ดพัน นะฮะ ตอนนี้เพชรเหลืออยู่ สองพัน นะครับ ก็ไปหาเพชรต่อกันได้ ที่ที่ราคา เจ็ดพัน เพราะ มาดูตัวละครก่อนนะฮะ อ่ะหนึ่งละ <coughs> ตัวใหม่นะครับ <coughs> แล้วก็ตัวที่มาอีเวนต์ใหม่ๆผมก็มีหมดนะ นะครับ ดาร์คโคอี้นะครับ ก็มีนะฮะ เนี่ย อ่า จิ้งจอกมาฮิโร่นะครับ เป็น dark ก็มีนะครับ นะ เนี่ย dark นะครับ เอ่อ ตัวใหม่ๆนะครับ สกูลนะฮะ จิ้งจอกฮาโลวีน อ่า มิลาทัศผสมนะครับ ก็มีนะ <laughs> ก็ใหม่ๆก็น่าจะมีหมดทุกใบนะครับ นะ เนี่ย เดี๋ยวเราเลื่อนให้ดูนะครับ โคอี้มีอยู่สามใบนะครับ S บวกที่เหลือก็ อย่างละใบสองใบครับ ผมจะสะสมไว้นะครับ เนี่ย นะฮะ อ่า อาเทนา ดาร์กอาเทนานะครับ อ่า อะไรนะ ผู้สาวนะครับ คาเทนานะครับ ตัวธรรมดา ตัว dark ตัวที่ถูกปลุกนะครับ คอนแตนตินก็มีนะฮะ อ่า ซามูไรเลนะก็มีนะครับ เลน่านะฮะ มีนะครับ นี่พวกนี้เลยนะครับ เมโลดี้อะไรเนี่ยนะครับ โมอิล่ามีหมดเลยนะฮะ อย่างละใบสองใบเลยนะครับ คือสะสมไว้นะ S บวกก็มีนะครับ อย่างละใบนะฮะ คืออีเวนต์มาสะสมเนี่ย ก็น่าจะครบแล้วฮะ นะครับ เนี่ยๆให้ดูนะฮะ <coughs> จะเหลือไว้อย่างละสองใบ อย่างละใบนะครับ ถ้าหาได้ก็จะไว้สองใบนะฮะ A บวกก็น่าจะอย่างละใบก็มีนะครับ โอเค นะ การ์ดประมาณนี้ <coughs> เยอะนะครับการ์ด เนี่ยเลื่อนกว่าจะถึง <laughs> นะครับ ตัวใหม่นะฮะ เพิ่งกดไป ห้าพัน เพชรนะครับ ขี้เกียจเล่นลีกครับ จะกดไป ห้าพัน เพชรนะฮะ แล้วสอง ตี ตีขึ้นมาได้ สองพัน แล้วตอนนี้นะครับ มาดูอัญมณีนะฮะ อัญมณีก็มีคุ้มเต๋า สิบห้า อันเลยนะครับ ใส่ให้เบื่อไปเลยฮะ อยากได้ตัวไหนใส่ไปเลยครับ โอเค นะครับ อย่างอื่นก็แล้วแต่อยากใส่นะฮะ มี อันนี้นะครับ มีคุ้มเต๋า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปนบินด่วน คุมเต่านะครับ เพิ่มอีกสี่นะครับ เพิ่มห้าพันทาง อันนี้ก็คุมเต่านะฮะ กล่องบินนะ เพิ่มคุกกี้นะครับ ทรโคง ไกด์บวก สิบเปอร์เซ็นต์ มีหมดนะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปอย่างเร็วนะครับ <coughs> ไปดูที่คริสตัล ดีไหมคริสตัลนี่ผมกดเพิ่งกดไป สองหมื่นห้าพัน นะครับ เพราะมาฮิโร่นี่ผมมีแล้วนะครับมีอยู่แล้วไม่ต้องกดแล้วนะฮะ กดตัวนี้มานะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ สามพัน นะครับ โอเค ลูกเต๋านะครับลูกเต๋าเหลือเยอะนะครับ นี่ฮะที่ครอบครองสามแถวบนสิบสองลูกนี่ครับ สิบสองลูกนี่ใช่หมดเลยนะที่ครอบครอง อ่าข้างล่างมีหน่อยหนึ่งนะครับที่ครอบครองนี่ฮะนี่นี่นี่สี่ห้าหกเจ็ดลูกประมาณนี้ เจ็ดสีดำก็มี ประมาณเกือบยี่สิบลูกฮะ เออนะครับไปเล่นหมวดป้องกันได้สบายนะครับวันละสามสิบเพชร นะครับไปดูส่วนดูจี้นะครับ จี้ S บวกนี่รู้สึกจะมีสักหกสิบเกือบเจ็ดสิบ เจ็ดสิบอันได้ประมาณนั้นนะครับ นะดูออฟกันนะครับนี่ จะไปอย่างเร็วนะครับ สวยน่าจะทุกอันนะครับ ป้องกัน นะครับน้ำหอม อันนี้เบิ้ลยี่สิบหกนะครับ อันนี้น้ำตาในอำเภอยกตาในอำเภอนะครับ โอ้ย อันนี้อันนี้ออกเกาะนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ออกเกาะนะครับ แปนตัดห้าสิบนะครับ โมโลเบิ้ลยี่สิบห้านะครับ แล้วก็บินด่วนออกเกาะนะครับหมวกขโมยน้ำหอมนั่นเองนะฮะนี่โครงเก่าแล้ว นะครับสวยๆทุกอันครับอันนี้เบิ้ลเพิ่มคุกกี้นะครับ อันนี้ทรโคงบวกสองนะครับ คุกกี้บวกสองอันเนี้ย ครับ อันนี้ตัวกัดดวงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ ขโมยนะครับออฟ ออฟเทพนะ อันนี้ซื้อต่อคูณสองนะครับ เบิ้ลบินนะ นี่ก็ขโมยเหมือนกันนะครับอันนี้ดึงสามช่องนะครับเป็นดิสตัน อันตัดนะครับตัดนางฟ้า เบิ้ลนะครับเบิ้ลยี่ห้า นี่ครับตามนี้เลยขโมยนะ เดี๋ยวจะอธิบายไปอย่างละเอียดนะครับอย่างรวดเร็ว นะครับ หกสิบเจ็ดสิบชิ้นได้ครับ S บวกนะครับ อันนี้หมวกน้ำหอม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้คุกกี้ อันนี้สร้างหลุมดำนะครับคอมโบเลยอันนี้นะครับเพิ่มคูณสองคูณสี่คูณแปด นะครับ อันนี้เดินไกลสองเท่านะฮะ อันนี้เกิดม้าเป็น ซาแลนมาร์คคูณสองนะครับ ก็เอาไปเล่นกับตัวใหม่นะแล้วครับป้ายแดงเบิร์นยี่สิบเจ็ดนะครับอันนี้สวยงามพระรามเก้านะฮะ นี่โครงใหม่นะหกสิบเซนป้องกันนะครับ ปืนบอยตัดตัด แรกเมืองก็ตัดนะครับ อันนี้วาร์ปนะฮะไปอัพเกรดกันได้ผมไม่ค่อยได้ใช้ไง นะครับเป็นบิน มันมีบินทีมอยู่ที่อะไรวะ เอ อ่ะนี่ครับบินทีมนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมวกอีกใบหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้ก็บินทีมนะฮะเป็นกองบินคิสอีกใบหนึ่ง ครับส่วน จี อะไร S บวกเพียบครับ จี เอส นับไม่ถ้วนครับไม่ได้นับนะเพราะในกล่องของขวัญมีอีกนะครับของดอง กล่องพรีเมียมสามสิบนะฮะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ โอเคนะประมาณนี้ ขายในราคา เจ็ดพัน นะครับ P นี่ก็เล่นห้องแพทเอาฮะมีเหลืออยู่เก้า เก้าพัน นะครับ อ่า นี่ครับกล่อง กล่องดองกล่องจี้ เพียบนะครับเนี่ยการ์ด S นะฮะ การ์ด S บวกด้วยเนี่ยสุดนะฮะ อีกเพียบนะฮะลูกบงลูกบาท นะครับเดี๋ยว เลื่อนไปดูว่ามีอะไรมั่งนะฮะกล่องพรีเมียมเนี่ยบวกสิบนะฮะ เยอะนะครับ ขายในราคา เจ็ดพัน ครับลองมาต่อรองกันนะก็ต่อรองกันได้ครับเดี๋ยวทิ้ง ไอ ดี ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วลองมาคอมเมนต์คุยกันได้ นะครับ ถ้าสนใจติดต่อมาเลยครับเดี๋ยวทิ้ง ไอ ดี ไว้นะ ไม่เกรียนชัวร์ครับผมผมทำช่องอยู่ครับมีฟงมีเฟซ ได้หมดนะครับ ไอ ดี ผมเองนะอันนี้ คือ จะไปเล่นตัวไก่ครับไม่มีเวลาเล่นตัวนี้นะ เออก็จะเล่นน้อยลงนะครับแต่จะให้อีกคนนึงมาทำช่องไปพลางๆก่อนนะฮะ โอเคเนี่ยก็พรีเมียมมีอยู่เยอะนะฮะ <laughs> อีเวนต์มานี่กดกันเพลินนะฮะ เนี่ยการ์ด S ผมดองไว้เนี่ยเผื่ออีเวนต์มานะครับ เป็นซุดด้วยอันนี้นะฮะ นี่ก็สุดนะ นี่นะครับส่วนมากจะเป็นลูกบาศก์ห้องแพทนะครับ สุดนะครับ เยอะนะฮะ เลื่อนไปอีกก็เจออีกครับกล่องม่วงนะ นี่เนี่ยกล่องชมพูนะครับ กล่องน้ำเงิน <coughs> กล่องจี้ด้วยพวกจี้นะครับเอาไว้เล่น <coughs> อีเวนต์ได้นะครับ พออีเวนต์มาแล้วก็เปิดซะนะครับ โอเค นี่นี่กล่องม่วงเจอแล้วนะ มีเยอะครับกล่องม่วงนะตีเป็นเพชรเนี่ยเยอะนะครับถ้าเราไปซื้อเนี่ย นะฮะ ตีเป็นเพชรก็กล่องละสองร้อยอ่ะนะฮะมีอยู่โอ้เพียบอ่ะ <laughs> นะครับ โอเค ขี้เกียจเลื่อนนะครับเยอะนะฮะ ประมาณนี้ <coughs> แล้วก็พรุ่งนี้รับเพชรอีกสองร้อยนะครับ เป็น สองพันสองร้อย นะ จะไปปั้นในห้องแพทอีกก็ได้ครับนะแล้วแต่ความสามารถของท่านแล้วกันนะฮะ ยังไงติดต่อมานะครับ เดี๋ยวทิ้ง ไอ ดี ไว้ใต้คลิปครับ ก็ขอบคุณครับที่ช่วยดูนะ ที่ประสอบถามนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันเอา บายฮะ